แล้วเวลาแบบเอามาขายอย่างเงี้ยครับ เราแบบ มีการเช็คไหมว่าแบบของแท้ของปลอมอะไรเงี้ย เราจะมีพนักงานลิขิตเช็คใช่ป่ะ
ใช่จะเป็นนายญี่ปุ่นเขาเช็คให้ครับพี่
อ๋อแต่เพราะพนักงานไม่ได้เช็คกันเอง
ไม่ได้เช็คกันเองครับพี่
สวัสดีเพื่อนๆ xenxold ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็กลับมาที่ 2nd Street นะฮะหรือ 2nd street นั่นเองนะครับผมที่ Big C พระราม 4 นะครับแต่ว่าวันนี้ ผมจะเอาของของผมนะครับมาขายนะครับผม แล้วก็จะได้ทราบรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ไปพร้อมกันด้วยนะครับว่าเขามีวิธีเช็คยังไงนะครับผมมีการรีกิจเช็คไหมอันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆนี่นะครับพอของมาถึงนะฮะเขาก็จะมีให้กด บัตรคิวนะครับ
ครับอันนี้เขียนพี่ชายเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรให้ผมหน่อยนะครับ ชื่อเล่นก็ได้นะครับพี่อันนี้บัตรคิวพี่ชายเก็บไว้นะครับ
เขียนชื่ออ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเวลาแบบเอามาขายอย่างเงี้ยครับ เราแบบ มีการเช็คไหมว่าแบบของแท้ของปลอมอะไรเงี้ย เราจะมีพนักงานลิขิตเช็คใช่ป่ะ
ใช่จะเป็นนายญี่ปุ่นเขาเช็คให้ครับพี่
อ๋อแต่เพราะพนักงานไม่ได้เช็คกันเอง
ไม่ได้เช็คกันเองครับพี่ต้องเป็นคนที่สอบได้แบบรับรองมาครับพี่ถึงจะมีสิทธิ์ตีราคาให้ครับพี่ซึ่งตอนนี้จะเป็นแค่นายญี่ปุ่นเท่านั้นมีอยู่สี่คนครับพี่
อ๋อ อ๋อ
ใช่อันไหนแท้อันไหนปลอมเขาก็จะเช็คกับพี่แต่เขาจะ เขากลัวลูกค้าวีนอะไรประมาณเนี้ยเวลาบอกลูกค้าว่าปลอมอะไรอย่างเงี้ยพี่เผื่อลูกค้าไปซื้อมาจากศูนย์ซื้อมานี่นั่นแล้วแบบอาจจะความคิดเห็นไม่ลง
ก็คือถ้าปลอมก็คือไม่ได้ตีปลอมก็คือเลือกที่จะไม่ซื้อ
ใช่เลือก ใช่ตีรีใช่เลือกจะ return คืนประมาณนี้พี่แล้วแบบมันจะมีของ
อ๋อ
return คืนนะครับพี่ประมาณนี้สมมุติว่าตอนเสร็จแล้วพี่ถุงของพี่เนี่ยพี่มันข้างในถุงมันจะมีของ return บางชิ้นแต่แล้วก็จะมีรายใบรายการที่รับครับพี่ส่วนถ้าสมมติว่าในของ return ไม่มีเลยก็แสดงว่าเรารับทั้งหมดครับพี่
อ๋อก็คือสมมุติว่าเอาเช็คปุ๊บ
ใช่ใช่
กลับมาปุ๊บเขาจะประเมินราคามาก่อนเราให้เจ้าของตัดสินใจว่าแบบ
ใช่ ใช่ครับพี่
จะขายหรือไม่ขายก็คืออีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเค นะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ผมเอาของไป drop เรียบร้อยนะครับผมเพื่อ รอการเสนอราคานะครับผมว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับก็คือว่าผมมาได้คิวที่ 25 นะครับผมนี่อันนี้คือหน้าตาแบบบัตรคิวนะครับ ซึ่งน้องพนักงานก็บอกว่า ของของผมเนี่ยจะเช็คเสร็จเนี่ยอย่างช้าที่สุดเลยก็คือแบบประมาณ2โมงอ่ะคิดดูดิผมมาถึงตอน 11โมงเอาไปเช็คนะครับผมกว่าจะรู้ผลนะคือ2โมง คือนานมากนะครับผมเพราะว่าเขาต้องตรวจเช็คหลายขั้นตอนนะครับผมแล้วก็พนักงานที่เช็คเนี่ยนายญี่ปุ่นเนี่ยมีแค่4คน นะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะเอามาขายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เพื่อจะโทรมาถามก่อนว่าตอนนี้ มีคิวไหมคิวเต็มหรือยังเนื่องจากว่าเขารับวันหนึ่งเนี่ยแค่60คิวเท่านั้นถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย แนะนำถ้าอยากมาขายเนี่ยให้มาช่วงจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย คนมาขายค่อนข้างน้อย อย่างน้อยๆเนี่ยกว่าคิวจะเต็มเนี่ยเขาบอกว่า ไม่เกินบ่ายโมงเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมาถึงที่เนี่ยก่อนบ่ายโมงเนี่ยยังไงก็ได้คิวแน่นอนถ้าจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคิวน่าจะหมดไวนะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงผลออกแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมขอเวลาไปหาอะไรทำก่อน
A few moments later.
เอาละครับในที่สุดนะครับพนักงานของ 2ndstreet ก็โทรมาแล้วนะครับว่าของที่ผมได้นำไป drop ไว้เพื่อขายนะครับทำการตรวจเช็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่รอมาประมาณ3ชั่วโมงนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า พอเข้ามาถึงนะครับผมก็ให้ใบคิวแก่พนักงานนะครับแล้วเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะไปเอาใบเสนอราคานะครับที่ทางคนตรวจเช็คได้ลงไว้นะครับว่าขายได้เท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยจะมาให้ผมประเมินนะครับว่าผมจะขายไหมหรือว่าจะไม่ขายนะครับนี่ครับใบเสนอราคานะครับเอาละครับหลังจากที่ผมดูใบประเมินราคาเสร็จนะครับก็ตัดสินใจอยู่นานนะครับผมก็เลยตัดสินใจเอากลับบ้านมา1ชิ้นนะครับเนื่องจากว่าคือราคามันแบบค่อนข้างต่ำนะครับในการที่เขารับซื้ออะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมไปขายเองดีกว่าน่าจะแบบได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยโอเคหลังจากที่เราตกลงขายนะครับเขาก็จะมีหนังสือสัญญามาให้นะครับให้เราแบบอ่านก่อนนะครับแล้วก็จะแบบให้เราแบบมีใส่ลายเซ็นเนาะ
นะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดครับข้อ1ถึงข้อ6อันนี้จะเป็นเลขบัตรประชาชน
โอเคเอาละครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมาสรุปให้ฟังว่าผมนำกลับบ้านมา1รายการนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้รายการเนี้ยผมสามารถไปขายเองได้น่าจะได้เงินเยอะกว่านะครับก็เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่ซีเรียสเลยแบบว่าเอ้ยขายได้น้อยอะไรเงี้ยได้เงินน้อยไม่เป็นไรก็สามารถมาขายได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมอยากจะให้เอาของที่แบบว่ามันขายยากๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตัวเองแบบลองเอาไปขายดูแล้วมันขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอามาขายที่เนี่ยก็ดีกว่าแต่ถ้าของไหนที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นของที่แบบอยู่ในกระแสยังไงก็ขายได้อะแนะนำว่าให้ขายเองดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ไม่โดนกดราคาคือเราต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาอะซื้อเราไปใช่ไหมเขาก็ต้องแบบมีสต็อกยังไม่รู้ว่าขายได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยบวกกำไรอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบกดราคาเราเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นอะไรที่เพื่อนๆคิดว่าขายเองได้ขายเองอะไรที่คิดว่าลองขายดูแล้วแล้วแบบขายไม่ได้ขายยากอ่ะเอามาให้เขาประเมินราคาดูโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดขาดตกบกพร่องอะไรไปก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ